อ่า
เป็นหนึ่งไดว่างอยู่ว่างอยู่มาฮอดบ้านแล้ว
ค่ะ มามาบ้านแล้ว โอ้จ้าจ้าว่าอยู่ดอกคือสิติดธุระเห็นเงียบเงียบ
โอ้ยฮอดบ้านเสียดายว่าได้บอกความฝันของแม่บ้าน
จ้าแต่ว่าเราฝันยามใดมาเว้าเฮาจังเป็นตั้งเป็นเด้คันเฮาขี้ที่ไว้อะเลขอะแต่ว่าหลักร้อยเฮาก็เข้าอยู่เนาะให้มาเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้ามันก็ออกมาหลักเก้าเก้าหกสองไว้ซั่น
แล้ว เราเรียบร้อยแล้ว
อืมหลักร้อยก็ยังเดินดีเอ้าตาม
จริงจังหลด
จังๆ <laughs> เอาตามต่อตัวเฮาจอมือแล้วได้ยี่สิบห้าแล้วนี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกแล้วเด้นี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
จ้าจ้าจอบอยู่จอบอยู่ว่าอยู่
นี่ก็หลายตัวดอกเลยก็หลายตัวดอกว่านี่
จ้าเอาแขนแขนโลดเนาะ
เลขบนครับ
จ้า
เลขบนหกกับห้า
วิ่งไปที่หกกับห้าเนาะ
เน้นที่หก
ฝันไปที่หกมาอีกแล้วบอกหกอ่ะ
ยังยังยังอีกหลายงวดอยู่
ยังอีกหลายงวดจ้า
คือสมัยไหนเลยมันที่ศูนย์นี่ศูนย์มันเป็นสิบงวดเห็นไหมล่ะ
ค่ะ
เออผมว่าก็จะเป็นเส้นทำมันไหลก็จะไหลเป็นเจ็ดแปดงวดเป็นสิบงวดไปแล้ว
จ้าอืม
อืม
ค่ะ
หนึ่งหก
หนึ่งหก
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
เน้นที่หนึ่งหก
เน้นไปที่หนึ่งหก
กับศูนย์หก
กับศูนย์หกเน้นเน้นติดหกเด้อ
นักนักนักกันหนึ่งหกกันละ
จ้าหนักหนักคือหนึ่งหกจ้า
ครับแต่ว่าบักศูนย์นี่ก็ยังคืออยู่เด้อศูนย์ก็เลย
จ้าศูนย์ก็ยังคืออยู่เด้อ
แต่พี่เสียได้แล้วมันก็ศูนย์งวดเอองวดที่แล้วนั่นก็ศูนย์งวดนี้งวดนี้สิมางวดนี้หรอบ่
แม่นอยู่จ้าบ่แน่เด้
อืมอืมแม่นครับการการงานงวดที่แล้วเขาใหม่เน้นหนึ่งก็ศูนย์เนาะ
จ้าแม่นอยู่
ไอ้วิ่งหนึ่งก็ศูนย์ว่าละเอองวดนี้วันแน่วันนี้งวดนี้ละ
ค่ะ จ้า
เอาสามตัวไอ้หลักร้อยครับหลักร้อย
หลักร้อยจ้า
หลักร้อยสองสามสี่
มีสองมีสามมีสี่เด้อหลักร้อย
เน้นเน้นสามกับสี่ละสองตัวนี่ละงวดนี้
เน้นเน้นไปที่สามกับสี่หลักร้อยแม่นเด้อเดินดีหลายงวดแล้วสามงวดสี่งวดแล้ว
ตัวเดียว
สาม
สามหนึ่งหก
จ้ะ สามหนึ่งหก
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหก
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
สี่ศูนย์หก
สี่ศูนย์หก
ครับเน้นไปที่สามหนึ่งหก
สามหนึ่งหก
กับสี่หนึ่ง
จ้ะเน้นเน้นสองหางจ้ะ
สองโค ว่างวดนี้ว่าสิว่าพลาดหรอกนะ
สามตัวนี่จับตาดีๆ
ครับครับ
จ้ะ
เอาเลขล่างมาที่นี่ครับ
ล่างจ้า
สองห้ากับสอง
ห้ากับสองวิ่งห้ากับสองจ้ะ
ครับ เน้นที่ห้า
เน้นไปที่ห้าจ้า
จับคู่ตัวเจาะห้าแปด
ห้าแปด
สองแปด
สองแปด
สองสาม
สองสาม
เน้นห้าแปดคู่เดียวเน้นห้าแปดคู่เดียว
ฟันไปที่ห้าแปดเม็ดเดียวโอ้ สองสามสองสามนี่สิยังอยู่เป็นบ่งวดบางหันมันดังมันสิมางวดนี้เป็นบ่นี่
จักเลยเด้อ
สองสามนี่งามอยู่เด้นี่สองสามกับสองแปดนี่จัดไว้โลดนี่สองแปดก็มักน้ำ
แน่ แน่
บ่สองแปดนี่มันมันสมควรสิออกแล้วเด้นี่
สองแปดเลขออกยากเหรอ
แม่นบ่ แต่ว่าบ่แน่เด้อิหยังก็บ่แน่นอนเด้แปดสองสองแปดนี่
นะกะบ่แน่ล่ะมันส่วนมากสมมติแต่แปดสามสินะ
โอ้ค่ะ
เห็นแต่แปดสามดูแปดสามพลอแปดสามพลอนะสองงวดสามงวดติดมาสมัยตะกี้เนาะ
แม่นอยู่
อืม
แต่ว่า
แล้วงวดนี้ก็บ่แน่กันแล้วปักสองแปดปักสองสามเนี่ยก็ได้
แม่นแม่นบักสอง
มันเลขตัวเดียวกันเนาะแปดกับสามเนาะ
แม่นสองสามนี่บ่แน่นี่อาจจะมางวดนี้คิดว่านะมาหามันดังคัก
ขอให้มา ครับขอให้มาแต่แต่ว่าผมก็มักบักหาแปดมันละไป
แม่น จ้ะ อืมคือเม็นเน้นเดียวเม็ดเดียวคือห้าแปดน่ะทุนน้อยจัดโลด
ครับแม่นอืม
ก็ถือว่าเลขน้อยหางเลยนี่บนก็สี่หางล่างก็แค่สามหางหนึ่ง เนาะ
อืมครับแม่นอยู่วันนี้เลขว่าหลายจริงๆแล้วหันบนผมสิให้ได้หนึ่งหกกับศูนย์หกนั่นเด้
อืม จ้ะ
อืมวันนี้ก็โอ้ยศูนย์ห้าหนึ่งห้ากันไว้กันนะดอกห้ามาไอ้นี่
อืม อืม กัน
ล่างบนน้ำ
อืมกันไว้แต่ว่ามั่นใจว่าหกมันสิมาบนอีกแม่นบ่จ้ะ
แม่นครับแม่นแม่นมั่นใจว่าหกมาอีกบนอีกแน่นอน
อืม จ้ะ
เพราะสูตรตามสูตรมันเป็นสันเด้หกไปอยู่บนเด้
อืมค่ะ
อืม
แต่ว่า ศูนย์หกหนึ่งหกนี่บ่แน่เด้อมันออกสองหกหกสองมันอาจสิมาหนึ่งหกหกหนึ่งอีกเนาะมันสิใกล้เคียงกัน
นั่นละ มันหกหนึ่งหกปั๊บนั่นสิมันสิหกหกหนึ่งเฮ็ดตึมแหละเนาะ
เอ้ยบ่อยากเว้าอืมถ้าว่าหกมันสิมาเดินดีปานนี้ก็โอ้คักอยู่ เนาะ จ้ะ
ครับ
จั่งใดก็
อืมหกผมว่ามันสิมันสิ มาอีกหั่นละหกนี่ก็เด้
จ้ะอืม
มาตั้งแต่ห้าหกเจ็ดงวดไว้
จ้ะ
มัน อืม
อืมเอ้าผู้ใดได้ยินแล้วคันมักนำก็จัดโลด ฟ้าวไปหา
ครับจัดแล้วหันมากก็ได้บ่มักกะ
จ้ะ ผ่านคือว่าล่ะเนาะสูตรหวยคำนวณ
การว่าเนาะอืม
จ้ะแต่ว่าให้จับตาเด้อหลักร้อยกันผู้ใดมีเลขแม่นๆนี่จับหลักร้อยใส่นี่ เดินดีหลายงวดติดแล้วหลักร้อยแม่นอีหลี
หลักร้อยสามกับตีวันนี้ว่าสิว่าพลาดจะดอกบ่พลาดหรอกมั้ง
อืม จ้ะแต่มันเดินดีมาหลายงวดแล้วเด้เซียนกะเนาะ
ครับแม่นอยู่
ก็ให้จอบเบิ่งเพราะว่าหลักร้อย
แต่ว่า
จ้า
อ่าทางอื่นเห็นผมเห็นแต่สามกับสี่มันสิอยู่หลักหลักหลักหน่วยหลักสิบเปอร์เซ็นต์เลยงวดน่ะ
อืม จ้าจ้าอืม
แต่ว่าผมบ่บ่มักอะผมมักเป็นหลักร้อย
จ้าแต่ว่าก็ยังสิหกก็ยังสิมาคือเก่า
อืม
มาคือเก่าครับมาคือเก่า
อื มค่ะค่ะเอ้ากันได้ยินได้ฟังแล้วคันจังใดโค้งสุดท้ายจังใดก็สะกิดมาเด้อค่ะเซียนค่ะแม่นว่าเอ่อมีที่เด็ดหรือจังใดก็เว้าสู่ฟังแหน่โค้งสุดท้าย เอฟ ซี ฟังนำ
เอา ครับก็สิคือเก่าล่ะกิ้งก้างไปคือเก่าล่ะครับมีเลขฝันดีๆก็เลย
ค่ะ ค่ะ โอเคจ้า
<laughs> เรามา เรามาอยู่กรุงเทพเราบ่อยฝันเราอยู่หุ่นเราฝันดีอยู่
แม่นอยู่ค่ะ โอเค โอเค ตามนั้นเนาะเซียนเนาะจังใดก็ได้
ครับครับครับอ่าตามนั้นล่ะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆจ้ะเซียน
ไปสนใจทั้งต่างประเทศประเทศกับพี่แล้ว
จ้าคือเก่า
ครับ
ค่ะ แอด ไอ ดี ไลน์คือเก่าเนาะปักให้เนาะ
ครับ
อยากไปทางเพื่อนบ้านก็ได้จ้าโอเค
ครับครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะเซียนสวัสดีจ้า
ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าเดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะทางคนโคราชให้ฟังเด้อพี่น้อง ขอบอกเลยว่าหลักร้อยเพิ่นแม่นจับตาดีๆจ้า ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาเพิ่นให้มาเนาะค่ะ บนนี่วิ่งหกกับห้าเพิ่นเน้นไปที่หกเด้อค่ะ หลักร้อยเพิ่นให้สองมีสามมีสี่เพิ่นเน้นไปที่สามกับสี่ จับคู่มีหนึ่งหกศูนย์หกศูนย์ห้าและหนึ่งห้าจ้า สามตัวสามหนึ่งหกสี่หนึ่งหก สามศูนย์หกสี่ศูนย์หกจ้ะ แต่ว่าเพิ่นให้เน้นคือหนึ่งหกกับศูนย์หกเด้อค่ะ สามตัวก็เน้นสามหนึ่งหกสี่หนึ่งหกเด้อพี่น้องจ้า เลขล่างวิ่งไปที่ ห้ากับสองเน้นไปที่ห้าจ้า จับคู่เน้นให้ที่ห้าแปดเม็ดเดียว ตัวกันคือสองแปดและสองสามเด้อจ้ะ ผู้ใดเนาะค่ะอยากเข้าเพื่อนบ้านเพื่อนเพิ่นมีเพื่อนบ้านให้พร้อมก็ตาม ไอ ดี ไลน์ที่สาบานาเขียนให้นี่จ้ะ หรืออยากทักทายส่วนตัวตามนี้เลยจ้า เอาสิให้เบิ่งสถิติงวดเก่า อันนี้สถิติงวดเก่าจ้ะ นี่หลักร้อยเพิ่นก็เข้าไปที่เก้า ออกเก้าผลออกคือเก้าหกสองพี่น้อง งวดนี้หลุดทั้งเลขวิ่งหลุดทั้งเลขจับคู่ค่ะ เดินดีคืออ่าเลขหลักร้อยหลักร้อยเพิ่นบอกเลยว่าสุดยอดเดินดีมาหลายงวดติด แต่กับทุกอย่างก็คือสูตรหวยคำนวณเนาะพี่น้องจ๋ามีเข้ามีหลุดก็พิจารณาเบิ่งค่ะ เอาคลิปนี้ผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเฮงๆปังๆรวยๆคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ